สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว YouTube ทุกๆคนนะจ้า สวัสดีค่ะ คลิปนี้ Somchai Norway สิพามาเบิงหมอกสวยๆยามเช้าเด้อจ้า งามอีหลีจ้า งามอีหลี ไปเบิ่งกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ Somchai Norway พามาชมหมอกเด้อจ้ามื้อนี้เด้อ เบิ่งแหน่จ้าหมอกมันสวยงามอีหลีจ้า สวยงามอีหลี นั่งอยู่ในบ้านเอ้า มองมาทางหน้าต่าง โอ้ยหมอกคืองามแท้ เดี๋ยวมาให้คุณผู้ชมเบิ่งนำกันนะสันดอก งามอีหลีจ้า งามงามงามเบิ่งเนี่ย มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งจ้า บรรยากาศจ้ะ อากาศก็เย็นเย็นหนาว เห็นหลังคาขาวๆนี่จะเป็นบ้านขาวๆนี่คือเป็นบ้านกระจกเด้อจ้า เขาเจ้าเพาะดอกไม้ ส่งร้านดอกไม้จ้า เขาเจ้าต้องเฮ็ดเป็นเรือนกระจกจั่งซี้แล้วก็ข้างในก็ใช้ความร้อนจ้า ดอกไม้ต้นกล้าเขาเจ้าจั่งสิบ่ตาย แล้วก็ที่เห็นเขียวๆนี่ก็คือ ต้นข้าวเขาเจ้าเนาะ คูนเขาเจ้าเอิ้นคูน เขาเจ้าไปเฮ็ดขนมปังยามมันแก่มันหยังแล้วเขาเจ้าเกี่ยวเอาไปเฮ็ดขนมปังจ้ะ เบิ่งแหน่คุณผู้ชม เบิ่งแหน่จ้า เบิ่งหมอก เบิ่งหมอกนำกันจ้า สวยงามอีหลีจ้า วิวสวยอีหลีจ้า งามอีหลีจ้า เอาตอนนี้นะจ้า เห็นเขียวๆนี่เขาเจ้าเพาะไว้มันขึ้นมาต้นน้อยๆจ้านี่เขียวๆนั่น แต่ว่าเดือนหน้านี่หิมะก็สิมา แต่ว่ามันบ่ตายเด้จ้า หิมะมาถมมาหยังสิ มันทนความหนาวความเย็นจ้ะ บ่ตาย อ่า เดือนมกรากุมภามีนา ประมาณมีนาเมษาจ้ะ หิมะละลาย ถ้า ถ้าหิมะหลายเด้อจ้ะก็สิละลายเบิดประมาณ มีนาเมษาจ้ะ ถ้าหิมะน้อยก็มีนานี่ก็สิเบิดแล้วล่ะจ้ะ ต้นข้าวต้นคูนเขาเจ้าบ่ตายเด้อจ้ะ มันก็สิขึ้นมาคือเก่าจ้ะ เขียวงามคือเก่าจ้ะ นี่จ้า คุณผู้ชมหมอกสวย วิวสวยจ้ะ หมอกสวย วิวสวย มันสิ ช่วงนี้ ช่วงนี้ ช่วงนี้หมอกก็สิบ่หลายเด้อจ้านี่ ก็สิบ่ค่อยเต็ม เต็มภูเขาภูปานใดจ้ะ มันขึ้นมาอยู่หม้องภูเขาแล้วจ้ะ มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งกับ ตรงข้ามกับบ้าน Somchai Norway จ้ะ อันนี้มันก็สิหลายมาเรื่อยๆจ้ะ หลายมาเรื่อยๆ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  เห็นภูเขาน้อยๆน้อยๆหมอกมันท่วมนะจ้ะ หมอกท่วมท่วมท่วม โอ้ย มานี่แม่จ้าบ่เห็นภูเขาจ้าเห็นแต่หมอกสวยงามจ้าสวยงาม งามอีหลีจ้า สวยสวยสวยหมอกสวยอีหลีโอ้ Somchai Norway ก็เลยว่าโอ้ไม่คุณผู้ชมเบิ่งนำกันนะหมอกสวยๆวิวสวยๆนี่จ้ะ ก็เลยเฮ็ดคลิปมาให้ผู้ชมเบิ่งนำจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ้า เป็นกำลังใจให้ Somchai Norway แหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อจ้า เบิ่งหมอกเด้อจ้า ช่วงนี้หมอกสิหลายจ้าหมอกหลายท่วมมองบ่เห็นเขาเลยจ้า เห็นแต่ต้นไม้กับบ้านคนจ้า อุ้ยสวยจ้าสวยสวยสวย Somchai Norway มักค่ะ หมอกสวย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 งาม สวยงามจ้ะ โอ้ยสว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 ยจ้า สวยงามหมอกสวยงาม เบิ่งแน่คุณผู้ชม พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง งามอีหลีจ้า วิวงามงามจ้า อุ้ยงามจ้าสวยงาม สวยงาม สวยงาม สวยงามจริง ๆ ค่ะ หมอกค่ะ หมอกยามเช้าๆนะคะ อันนี้ก็บ่เช้าปานใดเด้อจ้า ก็ประมาณจาก แปดเก้าโมงเช้าจ้า เก้าโมงเช้าอยู่นอร์เวย์จ้านี่ สวยงามอีหลีจ้า Somchai Norway ก็มายืน ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า หนาวเย็นจักหน่อยจ้าแต่ว่าใส่เสื้อหนาๆเอา ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้าสำหรับว่าคุณผู้ชมสิได้เบิ่ง ได้ชมหมอกสวยๆวิวสวยๆนำกันเนาะจ้าเนาะ เอาคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้าเด้อคุณผู้ชม พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนเพื่อนชาว YouTube กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้สมใจเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจทำให้พี่ๆน้องๆชาว YouTube อั่น <laughs> เบิ่งนำกันเด้อจ้า หมอกสวยๆจ้า คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ฝากกดไลค์กด ติดตามแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ เด้อจ้าโอ้ยหม้องนี้สวยอีหลีจ้าหมอกหลาย งามสวยจ้าสวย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  สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย